สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 12 ของซีรีส์เติมพลังชีวิตด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์เอเฟซัส สำหรับวันนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของบทที่ 2 นะครับ ก็คือเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 18 ถึง 22 นี่ก็เป็นภาพสรุปที่สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดของสิ่งที่พระคริสต์ได้ทรงทำสำเร็จแล้วเพื่อเรานะครับ คือถ้าตอนที่แล้วเมื่อวานนี้เราเฝ้าเดี่ยวกันในข้อ 11 ถึง 17 มันเป็นภาพของการทลายกำแพงคุก 3 ชั้นที่ขวางกั้นเรากับพระเจ้านะครับ ยังจำได้ไหมครับ คุกชั้น3ชั้นนี้มีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ผมก็จะทวนให้นิดนึง คุกชั้นแรกก็คือระบบค่านิยมโลก คุกชั้นที่2ก็คือเนื้อหนังตัวตนเก่าที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาของเรา และคุกชั้นที่3ก็คือวิญญาณแห่งย่านฟ้าอากาศ หรือก็คือมารซาตานนั่นเอง ที่กักขังหน่วงเหนี่ยวเราเอาไว้ด้วยคำมุสาและการกล่าวโทษนะครับ ผมขอหนุนใจให้คุณจดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้เลยนะครับ เพราะกำแพงคุก3ชั้นนี่แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตคริสเตียนเราไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใดๆจากพระเจ้า ยังคงเป็นตัวเก่าตัวตนเก่าที่ไม่ยอมตายนะครับ ซึ่งมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะได้รับพระพรนานาประการฝ่ายวิญญาณ เข้ามาถึงตัวคุณได้เลยก็เพราะเจ้าคุก3ชั้นนี่แหละครับ สำหรับพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือข้อ 18 ถึง 22 นี่ก็เป็นภาพของการสร้างตัวตนใหม่ ที่งดงามขึ้นมาทดแทนตัวตนเก่าที่ตายไปนะครับ เปาโลใช้ภาพเปรียบเทียบ3ภาพซ้อนกัน เพื่ออธิบายถึงเกียรติและสถานะใหม่ที่เราได้รับแล้วในพระคริสต์นะครับ ในข้อ 18 ก็กล่าวไว้ว่า เพราะว่าโดยทางพระองค์นั้น เราทั้งสองฝ่ายจึงเข้าถึงพระบิดาได้โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน พี่น้องที่รักครับ นี่ก็เป็นภาพแรกสุด มันเป็นภาพของการได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวที่สามารถเข้าเฝ้าพระบิดาได้ เปาโลใช้คำว่าเราทั้งสองฝ่ายจึงเข้าถึงพระบิดาได้โดยวิญญาณเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายก็หมายถึงคนที่เป็นชาวยิวกับคนที่ไม่ใช่ชาวยิวนะครับ สามารถเข้าถึงพระบิดาองค์เดียวกันได้ โดยทางพระวิญญาณของพระองค์ นี่เป็นข้อสรุปผลลัพธ์จากการทลายกำแพงคุกนะครับ ตัวตนเก่าตายไป ตัวตนใหม่ของคุณสามารถเข้าถึง access พระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ นี่เป็นภาพของครอบครัวที่ลูกๆทุกคนไม่ว่าจะมาจากไหนประเทศไหนก็สามารถวิ่ง เข้าไปในห้องของพระบิดาได้เสมอ ที่น่าทึ่งก็คือข้อนี้ได้สรุปการทำงานร่วมกันของพระเจ้าทั้งสามพระภาคเอาไว้ด้วยนะครับ ได้แก่ คำว่าโดยทางพระคริสต์นั่นหมายถึงพระเยซูก็คือประตูหรือเป็นทางเดียวที่ทำให้เราเข้าไปได้นะครับ แล้วเข้าไปถึงใครล่ะ ก็เข้าถึงพระบิดาในสวรรค์ไงล่ะครับ พระบิดาเป็นเป้าหมายแห่งความสัมพันธ์ของเรา แล้วเข้าถึงได้โดยวิธีไหน ก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไงล่ะครับ พระวิญญาณคือผู้ทรงนำและประทานกำลังให้เราเข้าไปถึงพระบิดาได้ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันของพระเจ้าทั้งสามพระภาคเลย ซึ่งนี่เป็นตัวตนใหม่ของคุณและผมนะครับ อย่าไปมัวมีวิธีคิด mindset แบบชาวยิวในพันธสัญญาเดิม เพราะอะไร ก็เพราะพวกเขายังไม่ได้ถูกไถ่บาปโดยพระเยซูไงล่ะครับ พวกเขาต้องการอะไรก็ได้แต่ขอให้ผู้นำหรือปุโรหิตช่วยอธิษฐานเผื่อแทน แต่ว่าพวกเราคริสเตียน พวกเรามีตัวตนใหม่แล้ว มีสถานะใหม่แล้ว เพราะเราได้รับการไถ่แล้ว อาเมนไหมครับพี่น้อง ในบทที่2ข้อ19ท่านเปาโลกล่าวว่า เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวและคนพลัดถิ่นอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกันกับธรรมิกชน และเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพที่2นะครับที่ท่านเปาโลฉายให้พวกเราดู คุณและผมเป็นพลเมืองสวรรค์แล้วนะครับ เราเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้าเดียวกันแล้ว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับครอบครัวฝ่ายวิญญาณนะครับ เปาโลขยายความการเข้าถึง access นี้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ด้วยภาพสองภาพก็คือ ภาพแรกพลเมืองเดียวกัน citizen นะครับ คือเราไม่ได้เป็นแค่ผู้อพยพ หรือคนต่างด้าวที่หลบเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีพ่อแม่เป็นคนไทย คุณก็จะมีเชื้อชาติไทยแท้ แต่ว่าเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน คุณก็ไม่ใช่แค่มีสัญชาติไทย แต่คุณได้รับสัญชาติสวรรค์อย่างเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ คุณมีสิทธิ์และมีเกียรติเท่าเทียมกับธรรมิกชนทุกคนที่เคยรับเชื่อมาก่อนหน้าคุณ ธรรมิกชนก่อนหน้าเราได้แก่ใครบ้าง ก็ได้แก่อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟ โมเสส ดาวิด นั่นแหละครับ ธรรมิกชนแปลว่าผู้บริสุทธิ์ถูกแยกออกมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างของพระเจ้า ดังนั้น เมื่อคุณเชื่อการเขนพระคริสต์คุณก็ได้รับสถานะใหม่ทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว คือคุณเป็นคนถูกนับว่าชอบธรรมและเป็นคนบริสุทธิ์พ้นจากข้อกล่าวหาทั้งปวงแล้ว แต่ในทางพฤตินัย คุณถูกเรียกให้บริสุทธิ์เพื่อจะดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์สมกับสถานะตัวตนใหม่ของคุณนะครับ สมกับการได้เป็นพลเมืองสวรรค์แล้วนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นท่านเปาโลใช้คำว่าสมาชิกในครอบครัวด้วย นี่หมายถึงความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นมันลึกซึ้งยิ่งกว่าการเป็นพลเมืองในประเทศเดียวกันซะอีกนะครับ เพราะพวกเราก็ได้กลายเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันโดยมีพระเจ้าเป็นพระบิดาและเราก็มีกันและกันเป็นพี่น้อง นี่คือภาพความสนิทสนมอย่างแท้จริงนะครับ คราวนี้มาดูข้อ 20 ถึง 22 ท่านเปาโลกล่าวว่า ท่านทั้งหลายถูกก่อร่างสร้างขึ้นบนรากฐานของบรรดาอัครทูตและผู้เผยพระวจนะโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นศิลามุมเอก ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงสร้างก็เชื่อมสนิทต่อกันและเจริญขึ้นเป็นวิหารบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็กำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้นด้วยกันให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพที่3นะครับที่ท่านเปาโลใช้ให้เราดู คือภาพของพระวิหารที่มีชีวิตของพระเจ้าเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เปาโลเปลี่ยนจากภาพครอบครัวมาสู่ภาพของสถาปัตยกรรมนะครับ คือเราเป็นตึกเป็นอาคารที่พระเจ้ากำลังทรงสร้างขึ้น ชีวิตคริสเตียนแต่ละคนก็เปรียบเหมือนก้อนอิฐหรือศิลา เสาเข็มของอาคารก็คือหลักคำสอนที่ถูกต้องของบรรดาอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ ซึ่งก็บันทึกไว้ในไบเบิลที่ได้จากการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองล่ะครับ คือถ้ามีใครสอนคุณออกนอกบริบทพระคัมภีร์ก็แปลว่าเขากำลังวางรากฐานเสาเข็มใหม่ที่ผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของบรรดาอัครทูตนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ยุคสมัยนี้ก็มีเยอะที่สอนออกนอกบริบทพระคัมภีร์ และสอนคนละเรื่องกับการวางรากฐานเสาเข็มที่เราอัครทูตได้วางเอาไว้แล้ว บางคนก็อ้างว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกเขาอย่างนั้นบอกเขาอย่างนี้แต่ว่าสิ่งที่เขาอ้างนั้นมันไม่สอดคล้องไม่อยู่ในบริบทของพระคัมภีร์เลย นี่ก็คือ สิ่งที่คริสเตียนในยุคนี้จะต้องระวังนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือพระเยซูเป็นศิลาหัวมุมเป็นศิลามุมเอกพระองค์เป็นศิลาที่สำคัญที่สุด ที่จะกำหนดทิศทางและยึดโครงสร้างทั้งหมดไว้ด้วยกันถ้าไม่มีพระองค์ทุกอย่างก็จะพังทลายลงนะครับ พี่น้องที่รักครับอาคารนี้มีชีวิตนะครับมันไม่ได้เป็นตึกที่สร้างเสร็จแล้วก็หยุดนิ่ง แต่เป็นโครงสร้างที่เชื่อมสนิทกันและเจริญขึ้นอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับเป็นตึกเป็นอาคารที่โตขึ้นเรื่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไปหลายประเทศทั่วโลกนะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือการเป็นที่สถิตของพระเจ้าและเป็นเป้าหมายสุดท้ายของอาคารนี้ก็เพื่อจะเป็นพระวิหารที่ซึ่งพระเจ้าสถิตอยู่และสำแดงพระสิริของพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ ไม่ใช่ในตึกที่สร้างด้วยมือมนุษย์นะครับแต่เป็นประชาคมเป็นชุมชนของผู้เชื่อที่มีชีวิตซึ่งเรียกว่าคริสตจักรนั่นเองคริสตจักรจึงไม่ใช่ตึกไม่ใช่อาคารไม่ใช่โบสถ์ไม่ใช่อะไรที่มนุษย์สร้างแต่มันคือร่างกายพวกเราที่มารวมตัวกันนะครับ คือสมัยนี้คริสเตียนหลายๆคนก็ชอบจะไปให้ความสำคัญกับการสร้างตึกและสร้างอาคาร คิดว่ามันเป็นที่สถิตของพระเจ้า ซึ่ง มันเป็นวิธีคิด mindset ของคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ เมื่อพูดถึงพระวิหารคริสเตียนก็มักจะคิดถึงตึกอาคารสวยงามใหญ่โตเพราะคิดว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ในนั้นแบบคนยิวสมัยก่อน แต่ว่ามันไม่ใช่เลยนะครับสมัยนี้เราเป็นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่ท่านเปาโลย้ำบ่อยๆว่าร่างกายของคริสเตียนเรานี่แหละครับที่เป็นพระวิหารเป็นที่สถิตของพระเจ้าและกำลังสำแดงพระสิริของพระองค์ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวเรา ดังนั้น พี่น้องครับเมื่อผมทำพันธกิจประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้าน Big Miracle ผมจึงไม่ได้โฟกัสไปที่การระดมเงินทุนมาสร้างตึกสร้างอาคาร แต่จะเอาเงินทุนไปสร้างคนมากกว่านะครับคือสร้างคนให้เชื่อเมื่อเขาเชื่อแล้วก็สร้างเขาให้ตระหนักรู้ว่าตัวตนเก่าของเขาตายแล้วเขาบังเกิดใหม่มีตัวตนใหม่แล้วและตัวตนใหม่ในร่างกายเก่าของเขานี่แหละจะเป็นที่สถิตของพระเจ้าเขาคือพระวิหารที่เคลื่อนที่ได้นั่นเองล่ะครับ ดังนั้นเขาก็สามารถจะใช้บ้านของเขาแทนอาคารโบสถ์เพื่อนมัสการพระเจ้าได้หรือจะใช้บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ในชุมชนของเขาเป็นคริสตจักรก็ได้คริสตจักรบ้านมันจึงเป็นคำตอบสำหรับ 80,000 ชุมชนทั่วประเทศไทยที่เป็นเกษตรกรในชนบทห่างไกลนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินไปทุ่มเพื่อที่จะสร้างตึกสร้างอาคารแต่ใช้เงินไปสร้างผู้เชื่อแทนเพราะผู้เชื่อก็คือพระวิหารของพระเจ้านั่นเอง เงินทองก็จะถูกใช้ไปเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าไปในชุมชนต่างๆลงพื้นที่เข้าไปพบปะกับชาวบ้านสร้างความสัมพันธ์กับชาวบ้าน กิจกรรมเหล่านี้ก็ล้วนจะต้องใช้เงินนะครับ แต่เราไม่ได้เอาเงินไปใช้เพื่อจะไปสร้างตึกสร้างอาคารแต่เราไปสร้างคนนะครับสร้างคนให้เป็นวิหารของพระเจ้าใน 80,000 กว่าชุมชนทั่วไทยนี่ก็คือนิมิตเป้าหมายของพันธกิจ Big Miracle นะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะสื่อกับคุณหรือไม่อย่างไรในวันนี้ สำหรับผมเรมาสะกิดใจที่ผมได้รับคือ พระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่สอดคล้องกันกับพระคัมภีร์ที่ได้อ่านในวันนี้นะครับก็คือ1โครินธ์บทที่3ข้อ9และข้อ16ที่กล่าวว่า เพราะว่าเราเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกเป็นอาคารของพระเจ้า ท่านทั้งหลายรู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์สถิตอยู่ในพวกท่าน เห็นไหมครับพี่น้องท่านเปาโลก็ใช้ภาพสองภาพที่ชัดเจนมากคือเรียกคริสตจักรว่าเป็นตึกเป็นอาคารของพระเจ้าและย้ำอีกครั้งว่าพวกท่านที่เป็นกลุ่มคนเป็นมนุษย์ผู้เชื่อในพระเยซูที่มารวมตัวกันนี่แหละเป็นพระวิหารของพระเจ้านะครับ คือไม่ใช่แค่เข้าไปอยู่ในพระวิหารที่เป็นอาคารแต่ร่างกายตัวคุณเองนั่นแหละเป็นวิหารเลย ถ้าคุณเป็นคริสเตียนพระเจ้าก็เข้ามาประทับอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับโดยพระวิญญาณของพระองค์ ดังนั้นความหมายก็คือ คุณไม่ได้รับเชื่อแค่เพื่อจะได้รับความรอดจากการถูกพิพากษาลงนรกแค่นั้น หรือแค่เพื่อตัวคุณจะได้เข้าไปอยู่ในบ้านของพระเจ้าได้ไม่ไม่ไม่แต่ตัวคุณนั่นแหละครับที่เป็นบ้านของพระเจ้าและก็เป็นก้อนอิฐที่กำลังถูกสร้างขึ้นเป็นตึกเป็นอาคารของพระเจ้าอยู่นะครับ บ่อยครั้งเรามองดูความรอดเป็นแค่เรื่องส่วนตัวมากๆของเรา คือฉันรอดแล้วฉันได้ไปสวรรค์แล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นความจริงครับแต่ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ขยายมุมมองของเราให้กว้างขึ้นไปอีกนะครับ ข่าวประเสริฐมันไม่ได้จบลงแค่การที่เราได้เป็นแขกหรือเป็นผู้อาศัยในบ้านของพระเจ้า แต่ข่าวดียิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือพระเจ้าได้ทรงเรียกเราแต่ละคนให้เป็นวัสดุในการก่อสร้างบ้านของพระองค์อีกด้วย ดังนั้นชีวิตเราก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเราอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ก็คือการสร้างชุมชนคริสตจักรให้เป็นที่ประทับอันสวยงามของพระเจ้านะครับ เรมานี้ก็เปลี่ยนมุมมองคุณและผมที่มีต่อคริสตจักรโดยสิ้นเชิงนะครับ การไปคริสตจักรมันไม่ใช่แค่ไปเข้าชมอาคารสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แต่มันคือการไปรายงานตัวเข้าทำงานที่ไซต์ก่อสร้างของพระเจ้านะครับ ความสัมพันธ์กับพี่น้องมันไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบหรือไม่ชอบคนนั้นคนนี้แต่คือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมสนิทกับก้อนอิฐก้อนอื่นเพื่อให้โครงสร้างทั้งหมดแข็งแรง การรับใช้มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องภาระ แต่มันคือสิทธิพิเศษที่เราได้มีส่วนในการก่อร่างสร้างบ้านของพระเจ้าให้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นชีวิตของเราจึงมีความหมายและมีวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ความรอดส่วนตัวเท่านั้นนะครับ มันคือการที่เราได้เป็นศิลาที่มีชีวิต และกำลังถูกก่อร่างสร้างขึ้นร่วมกับพี่น้องคนอื่นๆให้เป็นพระวิหารที่พระเจ้าพอพระทัยที่จะสถิตอยู่ด้วยนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อได้รับเรมาแล้วก็ต้องนำเรมามาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงด้วยนะครับ การประยุกต์ใช้เรมาประการแรกก็คือ ให้คุณเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยน mindset ต่อการทำงานของคุณนะครับ ตัวอย่างสถานการณ์จริงก็คือ ถ้าสมมติวันนี้เป็นวันจันทร์ และจะต้องไปทำงาน คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย ที่จะต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว แต่ด้วยวิธีคิด mindset แบบเดิมมันทำให้คุณพูดกับตัวเองว่า ฉันจะต้องขยันไปทำงาน เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว แต่พี่น้องครับ การประยุกต์ใช้เรมาประการแรกในวันนี้ก็คือ คุณจะเปลี่ยนวิธีคิด mindset ใหม่ โดยพูดกับตัวเองใหม่ทำนองว่า วันนี้ฉันไม่ได้กำลังไปทำงานเพื่อตัวเอง แต่ฉันกำลังไปที่ไซต์ก่อสร้างของพระเจ้า เพราะโต๊ะทำงานของฉันหรือบ้านของฉันเป็นสถานที่ที่พระเจ้าวางฉันไว้ให้เป็นก้อนอิฐที่ดีในวันนี้ การที่ฉันเลือกที่จะทำงานขยันและสัตย์ซื่อรับผิดชอบ เลือกที่จะพูดจาหนุนใจเพื่อนร่วมงาน เลือกที่จะอดทนต่อความกดดันต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็คือการที่ฉันกำลังเชื่อมสนิทกับโครงสร้างของตึกที่พระเจ้ากำลังสร้างอยู่ พี่น้องที่รัก เมื่อคนเปลี่ยนวิธีคิด mindset เป็นแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์มันก็คือ มันก็จะช่วยเปลี่ยนวันทำงานที่น่าเบื่อหน่าย ให้กลายเป็นการรับใช้พระเจ้าที่มีความหมายเลยนะครับ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วย ตัวคุณเองกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารหลังใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมีพระเยซูเป็นศิลามุมเอกนะครับ เรมาสำหรับประการที่2ในวันนี้ก็คือ เปลี่ยนมุมมองวิธีคิด mindset ต่อความอ่อนแอบกพร่องของตัวคุณเองนะครับ ตัวอย่างสถานการณ์ก็คือ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองแย่ไม่ perfect ไม่ดีพออ่อนแอ หรือมีรอยแตกมากมาย วิธีคิด mindset แบบเดิมๆก็คือ ฉันมันแย่ ฉันมันไม่เอาไหน ฉันคงเป็นได้แค่ก้อนอิฐที่เหลวแหลกของพระเจ้า แต่ว่าการประยุกต์ใช้เรมาวันนี้ให้คุณเปลี่ยนวิธีคิด mindset ใหม่ และพูดกับตัวเองใหม่ว่า ใช่ มันก็จริง ฉันอาจจะเป็นก้อนหิน ก้อนอิฐที่มีรอยแตกไม่ perfect มีจุดบกพร่องมาก แต่ว่าพระเยซูเป็นศิลามุมเอกนั้น สมบูรณ์แบบและ perfect ที่สุด พระองค์เป็นผู้ที่ยึดเหนี่ยวฉันเข้าด้วยกันกับก้อนอิฐที่มีรอยแตกก้อนอื่นๆ และพระองค์เชี่ยวชาญในการใช้ปูนแห่งพระคุณของพระองค์ มาอุดรอยแตกของเรา เพื่อทำให้โครงสร้างทั้งหมดแข็งแรงและสวยงามในแบบของพระองค์ พี่น้องที่รักครับ เมื่อคนเปลี่ยนวิธีคิด mindset เป็นแบบนี้แล้ว ผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือคุณก็จะถูกเปลี่ยนจากความรู้สึกสิ้นหวังในความไม่สมบูรณ์แบบไม่ perfect ของตัวเอง ไปเป็นการได้พักสงบและวางใจในความสมบูรณ์แบบของพระคริสต์ผู้เป็นผู้วางรากฐานคุณแทนนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน ให้คนอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือ ข้อแรกให้คุณสำรวจการเข้าถึงพระเจ้าของตัวคุณเอง พระคัมภีร์บอกว่า เราเข้าถึงพระบิดาได้โดยตรงผ่านทางพระคริสต์ แล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมามีกี่ครั้งที่คุณได้ใช้สิทธิพิเศษนี้ในการเข้าเฝ้าพระองค์อย่างสนิทสนมเหมือนลูกเข้ามาคุยกับพ่อ หรือว่าคุณยังคงใช้ชีวิตเหมือนคนนอกที่ยืนอยู่ห่างๆและไม่กล้าเข้าไปใกล้ ต้องการอะไรก็ได้แต่บอกให้คนนั้นคนนี้อธิษฐานเผื่อ คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ ข้อ 2 ให้คุณสำรวจความเป็นครอบครัวนะครับ ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า คุณรู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบต่อพี่น้องในคริสตจักรท้องถิ่นของคุณมากน้อยแค่ไหน มีพี่น้องคนไหนในสัปดาห์นี้ที่คุณ หนุนใจอธิษฐานเผื่อหรือช่วยเหลือในทางปฏิบัติบ้างมีไหมครับ ข้อ 3 ให้คุณสำรวจบทบาทการเป็นก้อนอิฐของตัวคุณเอง ขณะนี้คุณมองบทบาทตัวเองในคริสตจักรเหมือนเป็นเพียงผู้เข้าชม ที่มานั่งดูการก่อสร้าง หรือว่าคุณเป็นก้อนอิฐที่มีชีวิตซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของโครงสร้างด้วย ในสัปดาห์นี้คุณจะเชื่อมสนิทกับพี่น้องคนอื่นๆและมีส่วนร่วมในการก่อร่างสร้างคริสตจักรให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้างครับ ข้อ 4 ให้คุณสำรวจรากฐานของชีวิตคุณขณะนี้ การดำเนินชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ หรือการใช้เวลาหรือการใช้จ่ายเงินทอง ได้ถูกก่อร่างสร้างขึ้นบนรากฐานของอะไร จากคำสอนของเราอัครทูตและผู้เผยพระวจนะตามคัมภีร์ไบเบิลโดยมีพระคริสต์เป็นศิลามุมเอกหรือเปล่า หรือว่าคุณวางรากฐานของความคิดเห็นของคุณบนระบบค่านิยมของโลกหรือบนอารมณ์ความรู้สึกตัวเองหรือวางอยู่บนความสำเร็จส่วนตัวของคุณ คุณวางรากฐานทุกๆการตัดสินใจของคุณอยู่บนอะไรครับ ข้อ 5 ให้คุณสำรวจที่สถิตของพระเจ้านะครับ เป้าหมายสุดท้ายคือการที่คุณจะกลายเป็นที่สถิตของพระเจ้าโดยพระวิญญาณของพระองค์ ถ้าพระวิญญาณเปรียบเหมือนแขกผู้มีเกียรติที่มาอาศัยอยู่ในบ้านคือในร่างกายของคุณ มีห้องไหนในบ้านในชีวิตคุณที่คุณยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือยังปิดล็อกประตูห้องนั้นไว้ไม่ยอมให้พระองค์เข้ามาสถิตอยู่อย่างเต็มที่มีหรือไม่อย่างไร เมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม5ข้อนี้แล้วก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยวหรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับพรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในเอเฟซัสข้อถัดไป อย่าพลาดติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อคุณจะได้รับพลังชีวิตที่เต็มล้นและจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ